สวัสดีครับแฟนๆ team Tango กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะครับผมที่ผ่านมาผมได้ทำซีรีส์เกี่ยวกับพื้นฐานการยิงปืนสั้นนะครับผมหลังจากที่ได้ดูซีรีส์นั้นจบแล้วผมก็เลยจะมีซีรีส์อันต่อไปนะครับนั่นก็คือสอนการยิงปืนแบบ Intermediate หรือว่าระดับกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ยากขึ้นไปแล้วหลังจากที่ทำ Basic เป็นแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทราบนะครับผมแค่เป็นหนึ่งคนที่ชอบยิงปืนมากๆนะครับผมยิงมา 10 ปีแล้ว แล้วก็อยากแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆผ่าน YouTube ของผมนะครับ Team Tango โอเค ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่อง Team Tango นะครับผมเรามีเสื้อซีซั่น2ที่ผมใส่อยู่นะครับลาย What the fuck นะครับผม Whiskey Tango Foxtrot แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับยังไงลองไปดูที่ลิงก์โซเชียลมีเดียข้างล่างด้วยครับผม โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยครับ Exercise 2 2 4 2 2 ถูกสร้างขึ้นมา เมื่อ FBI เขาแบบสร้างมาสมมุติว่าเราต้องอยู่ในห้องกับใครอีก 3 คนแล้วเขาหยิบปืนยิง สมมติเราทั้ง2 3 คนเนี่ยจะหยิบปืนพร้อมกันนะ เราจะทำยังไงให้ ชนะเหตุการณ์นี้ เราไงเราก็โดนยิง แต่ทำยังไงให้เราชนะเหตุการณ์นี้ให้ได้ คิดดิ มีเนี่ย3คนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย1 2 3แล้วก็ทุกคนจะหยิบปืนพร้อมกันมันยังไงผมก็โดนยิงถูกไหมแต่อันนี้คือเขาอยากให้เราโดนยิงแต่อย่างน้อยเรารอดกลับมาได้นะครับเราอาจจะโดนยิงนัดหนึ่งเขาโดนไปแล้ว 12 นัดทำไมมันถึงเรียกว่า 2 2 4 2 2 มันจะมีคำพูดว่าทุกคนได้มือแรกก่อน ทุกคนได้มือ 2 มือแรกคืออะไร มือแรกคือ 2 นัด คนแรกได้ 2 สมมติเราเริ่มจากด้านซ้ายนะ ซ้ายโดน 2 กลางโดน 2 ขวาโดน 2 ถูกไหมถ้างั้นตอนนี้มือแรกจบไปแล้ว ตอนนี้เราต้องแจกมือ 2 มือ 2 ก็คืออะไร มือ 2 ก็คืออีก 2 นัด ในเมื่อเราอยู่ขวาแล้ว เราก็แจกตัวขวาไปเลย 4 นัด แล้วก็ตัวกลางอีก 2 นัด ตัวซ้ายอีก 2 นัด ก็น่าจะจบนะทำไมมันไม่ใช่ 1 1 2 1 1 ถ้าอยากฝึกงั้นได้นะ เพื่อประหยัดกระสุน เราไม่ใช่อเมริกาเรากระสุนเราแพงใช่ไหมถูกปะแต่วิธีที่ถูกต้องเลยก็คือ 2 2 4 2 2 เพราะว่าในการป้องกันตัวแล้ว minimum ที่เราจะยิงคนคือ 2 นัด 1 นัดอ่ะ <coughs> เรายิงไปอ่ะ เขาอาจจะโดนเจ็บนะ แต่เขายิงเราต่อได้ 2 นัด ถ้าเราเข้าที่สำคัญเขาน่าจะ ไม่มีพลังพอที่จะสู้กับเราแล้ว ใช่ไหมเราก็มีปัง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 นี่สองคนนี้เจ็บเจ็บเจ็บปังปังคนนี้โดนไป4แล้วจบละ คนนี้กลับมาจบละ คนนี้กลับมาจบละนะ เราจะทำยังไงให้มันเร็ว นี่คือจุดที่สำคัญนะครับ ถ้าเราทำแบบปกติ ปังปังตาไปก่อน ปังปังตาไปก่อน ปัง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 ตาไปก่อน ตาไปก่อน ไม่ทัน วิธีที่มันจะเร็วที่สุดคือเราใช้เอวเรา บิด โดยที่เอวเราไม่หยุดเลย นะครับ มันเป็นอย่างนี้ ปัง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  นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้นะ วันนี้ถามว่าจะทำได้ไหมเร็วขนาดนั้นไม่ได้ แดนก็ฝึกมาค่อนข้างเยอะก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนที่ทำได้เก่งมากคือ Travis Haley นะ ลองไปดูใน YouTube ของเขา เขาจะมี 2 2 4 2 2 ที่ Travis Haley ทำ เขาทำดีมากเพราะว่าเขาจะบิดน่ะ แล้วเขาใช้ตรงเนี้ยก็คือพูดง่ายๆคือเราบิดตลอด มือเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็บิดตลอดเลยแค่นี้แค่นิ้วเราแล้วก็จัดศูนย์ให้พอให้ทันเอวเรา เราสามารถขยับเอวได้เร็วขนาดไหน เราจะยิงได้เร็วเท่านั้น เห็นไหม ไม่อยากเปลืองกระสุนเยอะผมจะทำทีเดียวให้เร็วๆเลยนะโอเคมาดูกัน พร้อมนะครับ ไป อันนี้ก็จะเป็นการฝึก skill แบบ intermediate นะครับผมระดับกลางแล้วนะครับผม ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วถ้าใครอยากสนับสนุน team Tango นะครับผม social media link ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผม โอเค ทุกคนขอบคุณมากครับ เจอกันคราวหน้าครับ Slow is smooth, smooth is punani.